Where you come from?
Singapore.
Singapore. What is your name?
Hero. Tomato chips.
ชาวต่างชาติเขาชอบรสไหนอะคะ
ใบเตยจะขายดีสุดเลยค่ะ
รส original หมดแล้วเหรอคะที่เป็นชาส้มชาไทย หมดแล้ว
สีแดงขายดีมาก
ต้องคอยเติมตลอดใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Big C สาขา Rajdamri นะคะที่อยู่ตรงข้ามห้างเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองค่ะ สาขานี้นะคะเป็นที่เลื่องลือมากๆเลยว่า สำหรับชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยและอยากหาซื้อของฝากกลับบ้านนะคะ ที่นี่คือเป็นศูนย์รวมและจัดเต็มสำหรับการซื้อของฝาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพที่เราเห็นตอนนี้ก็คือชาวต่างชาตินะคะนักท่องเที่ยวมาซื้อของกันเยอะมากๆ แล้วก็มีลังห่อนะคะ มีจุดแพ็คสินค้า เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่า ชาวต่างชาตินิยมซื้อสินค้าอะไรกลับบ้านค่ะ บรรยากาศคึกคักสุดๆนะคะ เป็นบิ๊กซีสาขาที่คึกคักมากๆ นี่นะคะ ของที่นำมาจำหน่ายเนี่ยที่แบบวางให้เห็นเด่นๆ ก็จะเป็นสินค้าที่มีคำว่า ไทย อันนี้ก็คือเป็น Tasto Signature The Treasure of Thai Taste ก็จะเป็นรสชาติของอาหารไทยไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้ง กะเพรา สำหรับซื้อแล้วแบบรู้เลยว่าเราไปเที่ยวเมืองไทยมา ซื้อกลับมาจากประเทศไทยค่ะ เห็นแล้วเป็นเรื่องที่น่ายินดีน่าชื่นใจมากๆเลยนะคะ ที่สินค้าไทยของเราเนี่ยขายดิบขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมมากขนาดนี้ค่ะ ให้ดูว่าเขาตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆนะคะ คือมีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนค่ะ สยามโก อันนี้ เป็นทองม้วนนะคะ ของฝากแบบไทยๆค่ะ เป็นที่นิยมมาก แล้วก็ด้วยความที่บิ๊กซีสาขานี้ค่ะ เป็นสาขาที่อยู่ในเมืองนะคะ เดินทางสะดวก แล้วก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะคะ สามารถรองรับลูกค้าได้เยอะมาก มโนรานะคะ ข้าวเกรียบแบบไทยๆค่ะ โซนนี้คือเถ้าแก่น้อยนะคะ ฮิตเช่นกัน นี่มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อครบ 990 ได้กระเป๋าด้วย ส่วนนี้ก็เป็นการรวบรวมขนมนะคะ ต่างๆ ที่รสชาติแบบไทยๆค่ะ อร่อยแบบไทย ซื้อไปแล้วรู้เลยนะคะว่าไปเที่ยวประเทศไทยมา แพ็กเกจแบบนี้นะคะ จัดเต็มมาก คืนนี้เป็นแพ็กเกจที่ ซื้อ 6 แถม 1 แล้วข้างในก็เป็นซองเล็กๆเหมาะสำหรับการไปแจกเพื่อนๆที่ออฟฟิศนะคะ หรือเพื่อนๆที่โรงเรียน เพื่อนๆที่มหาลัย ขนมปังรสชาติต่างๆค่ะ อันนี้ปกติตัวเราเองเนี่ยจะเคยเห็นโลโบแต่ที่เป็นซองเครื่องแกงอะค่ะ แต่นี่เพิ่งเคยเห็นที่เป็นชุดเครื่องแกงคือเป็นชุดแล้วก็มีเหมือนแบบผักแห้งด้วยอะ ชุดเครื่องแกงเขียวหวาน พร้อมกะทิและเครื่องเทศอบแห้ง เครื่องแกงกะหรี่ก็มีผัดกระเพราก็มีใบกะเพราแห้งนะคะนี่ ชุดผัดไทยก็มีดีมาก คือคิดถึงอาหารไทยนี่คือซื้อเซตนี้ไปได้เลยนะคะ นี่ก็ดอยคำค่ะ ผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงนะคะ อันนี้โซนโอท็อปแบบ ของฝากจากไทยแลนด์ค่ะ One ตำบล One Product Supporting Thailand's local communities นะคะ นี่ดีมากค่ะ คือเราคนไทยเองนะคะ สินค้าบางอย่างเนี่ยยังไม่เคยเห็นเลย อย่างอันนี้เนี่ยเซตนี้ดีมากเลยอะ เปิดโลกมากค่ะ นี่ก็ปังมาก ซอสต่างๆ น้ำซอสผัดกระเพราพริกแห้งสูตรโบราณ น้ำซอสผัดไทยผัดหมี่โคราช น้ำส้มตำ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยว น้ำส้มตำน้ำยำ ครบค่ะ อันนี้เป็นโคอาล่ามาร์ชนะคะ packaging ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบของที่ระลึกจากประเทศไทยค่ะ ที่นี่ปิดกี่โมงอะคะ
ตี 2ค่ะ
ตี 2แล้วเปิดกี่โมงคะ
9 โมงค่ะ
9 โมงขอบคุณมากค่ะ อย่างบิชิมเนี่ย บางรสเราก็ไม่เคยเห็นนะ อย่างอันเนี้ย รสลิ้นจี่ รสเลมอน รสมะม่วง เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเลยอะค่ะ แล้วก็อันนี้รสมังคุดนะคะ ตอบโจทย์มาก ตอบโจทย์ของฝากจากประเทศไทยมาก รสทุเรียนค่ะ สุดยอดมาก โปรโมชั่นเขาก็ดีนะคะกล่อง 35 บาท ซื้อ 2 แถม 1 เวเฟอร์รสต่างๆนะคะ โซนนี้ขนมปัง เดี๋ยวเรามาดูโซน Health and Beauty กันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสบู่ไทยแลนด์ มีสบู่ที่เป็นรูปร่างผลไม้ไทยต่างๆนะคะ ดอกไม้ ยาดมกลิ่นต่างๆ ขายกันเป็นแผงๆเลยนะคะ ซื้อไปทีนึงก็ฝากคนได้เยอะมาก อันนี้ ยาดมต่างๆ นี่คือมาครบมากนะคะ ขายกันเป็นกล่องๆ ยกกล่องยกแพ็ค จัดเต็มค่ะ
This tomato chips. Tomato chips from there.
Where you come from?
Singapore.
Singapore? What is your name?
Hero.
Okay, what do you buy?
And then Maggi noodles, seaweed, cuttlefish, and nuts.
Ah, and you like butter bag?
Yeah, it's cute.
Ah, okay, thank you. คือสมมติว่าใครมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ แล้วนึกไม่ออกว่าซื้ออะไรเป็นของฝากกลับบ้านดี มาที่นี่ได้แน่นอนนะ นี่คือกะละแมนะคะ ค่ะ ชาวต่างชาติเขาชอบรสไหนอะคะ
ถ้าจริงๆใบเตยจะขายดีสุดเลยค่ะ
อ๋อใบเตยขายดีสุด
ใช่ค่ะใช่ มีใบเตยมีทุเรียนแล้วก็มีดั้งเดิมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ลองชิมไหมคะ
อันนี้ยี่ห้ออะไรนะคะ
เป็นจากสุราษฎร์นะคะยี่ห้อ JK ค่ะ
อ๋อ ยี่ห้อ JK จากสุราษฎร์ ขอบคุณมากค่ะ
มีข้าวป๊อปมีรสชีสรสกุ้งแล้วก็ กะเพรา นะคะบาร์บีคิว sour cream แล้วก็ปลาหมึกนะคะ
ชาวต่างชาติปกติเขาชอบรสไหนกันนะคะ
ส่วนมากจะเป็นปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็บาร์บีคิว
อ๋อ
จะมีธัญพืช
ค่ะ
กับไอ หมูหยองค่ะขายดีนะคะ
อ๋อขายดีแต่เปิดถึงตี
ใช่
2เลย สุดยอดมากแล้วคนจะถึงตี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
2เลยไหมคะ
ไม่ค่ะอยู่ประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณ
อ๋อ แต่คนเยอะทุกวัน
ใช่ค่ะ คนเยอะทุกวัน
ขอบคุณมากค่ะ ขายดิบขายดีนะคะ สินค้ารอชำระเงินนะคะ ขออนุญาต ชมหน่อยนะคะว่าในรถของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง มีเทสโตรสไข่เค็มนะคะ แล้วไมโลนี่ก็คือเยอะมากเลยที่เป็นนักเก็ต แล้วก็ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะรสทรัฟเฟิลค่ะ ผงปรุงรสโลโบรสชาติต่างๆค่ะ ผงปรุงข้าวผัด แล้วก็มีทูน่านะคะ spread บิสกิตสอดไส้แยมสับปะรด นี่ ตอนนี้คือ4 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าบริเวณแคชเชียร์ก็ยังหนาแน่นนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยคิวของลูกค้าที่รอชำระเงินค่ะ แต่ละคนคือซื้อกันเยอะมากๆเลยนะคะ ชั้นนี้ที่เราเคยมาดูตอนแรกนะคะ ตอนนี้โล่งไปเยอะมาก เลิศมากค่ะ ตรงนี้ของอะไรขายดีสุดอะคะ อยากทราบเฉยๆมะม่วงเหรอคะ
มะม่วง มะม่วงอบแห้ง
อ๋อ แล้วลงอันเน้นขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะขายดีทุกอย่างเลยจริงๆค่ะ
อ๋อดีมากเลย ขอบคุณมากค่ะ อันนี้คือชารส original หมดแล้วเหรอคะ ที่เป็นชาส้มชาไทย
สีแดง สีแดงจะอยู่ฝั่งเบอร์11ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ตรงนี้มันของมันหมดแล้วพี่
หมดแล้ว
ใช่ มันเหลือแค่ตรงจุดนั้นจุดเดียว
อ๋อ ปกติมีตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเนี่ยตัวเนี้ย
คือแสดงว่าขายดีมาก
ของ ใช่ สีแดงขายดีมาก
ต้องคอยเติมตลอดใช่ไหมคะ
ใช่พี่
ขอบคุณมากค่ะ และนี่นะคะก็คือความคึกคักของ Big C สาขาราชดำริค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ